มือมือนี้นะครับสีมาซอยจุนี่นี่อันเนี้ยเป็นอันดุงดุงปักนะครับเนี่ย
ถึงลงปากนะ
เนี่ยเข้ายาจับนี่นะครับมันอันตราย
อืมบอกไปตัวเมืองออก
ใช่แม่นบ่อันตราย
มาซอยหอมที่มงเกียวนะแซ่บวะ
นี่ ซี่เบิ้งเบิ้งครับ
อันตราย
เกี่ยวดิ
เอาละครับ เออซอยจุย่างสาวๆครับ
เออ
ครับนิดหน่อย
มันอันตรายว่าซั่น
น้อยนี่ไอ้ด้วย
เออ
ภาษาสิเบิ้งเรียนลูก
ชิมก่อน
ยำบ่
อืมแซ่บ
เป็นไง
แซ่บ
ว่า
เอามามาตุ๋ยเดียว
เดี๋ยวใส่หอมใส่ก่อนแกงหอมอยู่เจียว
ไปปูลูกนี่เนาะ
แน่ใบมะกรูดอยู่ใส่ให้เราอาหารนี่
นี่ต้นมันเขาไปลงต้มมันแต่
ลูกเอาเอาใส่บ่
มา
มีจักสองใบอะไร
เออ มันจังหอมเจียว
ใบอ่อน
เออเจ็ดสไตล์คนไหน
งาเอาหมดสามสามสามสิบปีวะ
ฮะ อันนี้
เอาสามสิบปี
เดี๋ยวเดี๋ยว
อ่าครับเด้อซอยจุย่ามสอครับ จังมีกำลังวังชา
จามีกำลังมักษาเลยดอก
อืมมกสไลด์อันการให้ในเด้อ
ไม่เพชรบอกเลย เดี๋ยวนี่คนไหน
เพชรอยู่ตัวละโอ้เพชรอย่างพริก
จ้ามันเป็นบักพริกหยัง
ลุงลุงใส่หลายโหด
พอลุงปักใส่ใส่อะไรแบบแห้ง
เนาะ
พี่เล่นแล้วลุงปักลุงปักอะไรเพชรคนเดียวโอ้ย
อือหือ
โคตรแสบ
จุอย่างเดียวนะครับ ไม่มีลาบนะครับ ให้
ไม่ต้องลาก
ให้หยาเอาไปล้าง
เลยจัดไป
ไปเลย
อาเพียงล่ะมาล่ะ
โอ้เนื้อแบ่งไปต้มนะครับ
มาล่ะพัก
ส่วนหนึ่ง
เฮ้ยทางเฮ้จะเห็นบ่ตางหาตาหมูตางขี่บ่
นั่งนั่งนั่ง
นี่นี่คือที่ปัวที่ปัวนี่เรามา
ท่านผู้ชมเมืองนั่นนั่งนั่ง
นี่นี่นี่ที่ปัวครับอันนี้เก็บที่ปัวนี่
ปี
สามสิบยี่
เอาเนี่ยนี่นี่เราตับบ่
บอกตับ
บ่ตับลุงแบ่งกับยาบุระเกิง
เดี๋ยวดิสิเอา
เอาเนี่ยเปลี่ยน
ซาซิกิดีกว่า
เบิ้งจุคำใหญ่เบิ้งครับ อือหือต้องบักสองสาวก่อนโอ้เสียงยินเราว่ามันในหนังจีนมันเนี่ยมันในโรงเตี่ยม อ่าตุยบ้างครับ
ตุยตุยเยอะครับ
อือหือ
นี่ยั่วนี่เละผมบอกเลย
อืมครับ
พี่ พี่ แบบซอยจุเบิร์แบบโบนี่นะเบอร์ตักมือเดียว
บ่ได้ไปไสครับมื้อนี้บ่ได้ไปไส
บอยบ่ไหลไปใช้บนนี้ออกไปซื้อกันช่วยซอยจุไม่กิน
แต่ว่าไก่เตะน่าจะบ่มีเด้อไอ้น็อตเพราะว่ามื้อเช้าน้องน่วมตัวหนึงอยู่หั่นน่วมคู่หนึงอือหือมีน้อยซอยจุด้วยขมบ่
หัวขมเนี่ย
แซ่บบ่
แบบเนี่ยไอ้ไอ้ที่มาแจกเว้ย
เออ
เนี่ยอยากจะอยากเอาเอ็ดเนื้อสะดุ้งบ่เอาไว้น่ะ
จะดุแน่เลย
เนื้อสะดุ้งจุ่มน้ำร้อนจักหน่อยเนาะ
เหงื่อบ่
โอ้ยโตมากแล้วครับ เดี๋ยวซอยหอมใส่ก่อน
นะค่อยไป
มาเลยครับ เด้อผู้ใดกำลังเบิงรับส้มตอนนี้ครับ มาต้มมาแล้วครับนี่
อืม
ตัวนี้เป็นต้มต้มเครื่องในงัวครับอายมันหอนนะครับนี่
นี่
เหมือนเมื่อเช้านี้ไปซื้อมาจากสำโรงครับ
มาสิพี่ค่อยค่อยนี่นั่งลง
เมียถือเรียกห้าสิบบาทยังวะ <laughs> มันก็เลย
แซ่บ
เพื่อนเลี้ยงเบียร์สามขวดเมื่อเช้าเลี้ยงเนื้อโลหนึ่ง
เอาน้ำนี่มา
นะ
เอาเนื้อสะดุ้งเนาะ
อืม
แซ่บเลยแม่เนาะ
เออลวกเสีย
ตัวนี้สด
ให้
ตัวนี้สด
เออ
ตัวนี้จุ
อันนี้ใส่ตัวดูจักดิ
เดี๋ยวเดี๋ยวให้ยาสดต้มก่อนลุงช่วยพักให้ยาก่อน
สนุก
ยาเปลี่ยนบ่เขากล่องเลยเนาะ
เออ
ออกกล่องเลย อย่าเปลี่ยนเลย
เขากล้องก็บ่บ่เห็นปานใดดอก อืมสร้างมันเถอะเห็นแต่ลูกกับพ่อ่
อาโอ้เอาหมูมีตัวยังไง
บ่
นี่บ่เห็นหนังปักเลยสิ
มาครับเป็นโอ้ยแบบแจ้งเลยหวานยุ่มมุมนี่
บ่
ที่เพียงเห็น
หายายเปลี่ยนกับร้านหน่อย
เสียบอยู่เลย
แต่ว่า
เออเสียบอยู่
น่ะลุงปรุงแสบเขาเลย
เอาซอยใส่สักก่อนไม่จะกี่หอม
ความอร่อยสิปัก
อืม
อืมปัก
เรื่องของเรือนเนาะ
สดเด้อหลาเด้อ
แล้วก็ว่าท่านเห็นจะเถื่อกินบาน
โอ้เนื้อเนื้อแบบไรเดี๋ยวเดี๋ยวลุงสิซอยเฮ็ดเนื้อสะดุ้งสามวิ
อืม
หาวิเนื้อสะดุ้งหาวิครับเดี๋ยวสิเฮ็ดตัวนี้เฮ็ดสะดุ้งต้องเป็นแบบนี้เนี่ยสะดุ้งมุกว่าจุบ่ไม่มุก
แซ่บ
มาแม่หามาแม่
โคตรแซ่บโคตรเจ็บ
อืมน่ะ
อืม อืมต้มก็แซ่บอยู่
แซ่บบ่ล่ะ
แซ่บ
น่ะซ้ำนี่ก็บ่ได้ขายเนาะ
อืม
รสชาติ
อืม
กินกินหว่ากิน
ช่วยดูดิอะ
สามข้อสั้น
ทำข้อสั้น มันป่วยมาอันกินแหน่กินแหน่ก็บ่กินตัว
ผู้เฒ่า ผู้เฒ่าเพิ่นพามา
อืมผู้เฒ่าพาว่าบ่บ่ว่ากับแม่นลีนว่ะ
เดี๋ยวอย่าฟ้าดิบหุ่นดิบอยู่หุ่นเดี๋ยวลุงตัวนี้ลุงเสือไปลวกน้ำห้อน
ลูกลูกสิรวนห้องให้บลากินอย่าพากินดิบ
อันนี้ดีดี อันนี้อยากวางดี
นี่ชดอะไรนี่ลูกชดอะไร
อันนี้นี่
ขอบคุณขอบปุ้ยก่อน
ขอบคุณเอ่อ
อืม
อืม
วัด
ขอ
ขอบคุณ
ดีงาม
กินเด้อ
ครับ ขอบคุณ
เบาดังๆวัดดีงาม
ว่าดังๆ
ขอบคุณครับ
เบาดังๆขอบคุณขอบปุ้ยหลาย
ว่าดังๆ
ขอบคุณครับ
ๆขอบปุ้ย
เออป้าปุ้ยครับ
ที่เลี้ยงมื้อนี้
ขอบคุณหลายๆแล้วครับ
อืม
อืมป้าปุ้ยเลี้ยงมื้อนี้ว่าไงว่าบ่
ขอบคุณที่อยากบุรีบ่ขอบคุณครับ
เนี่ยเอาหมอนผู้จับเอาเลย
นี่ละมาก๋วยจับ
โอ้เออเออ
เอาตัวนี้บ่
เออเออผมทั่วพวกไปล้างมาอีก
เอาอีกจะบ่
เออ กินก็นี่
บ่
บ่ได้แพงเลย
มาครับทุกคน
เดี๋ยวเราจะจะเอาไหนมามูนยังใจทุกคน
เอ็นเอ็นเออ
เออ นั่นยำกรุบกรุบเลย
เสียเป็นยังไง
นี่นี่นี่
เออบักลาแซ่บ
แบกแซ่บเลยครับอันนี้
นี่เฮียเลย
เอ้ยเป็นเพิ่นอันคักแน่เดี๋ยวออกกล้องแน่
เอาไปเดี๋ยวไปเติม
อืมแซ่บอยู่อืม
อู้ แมงวันตัวนึง
ใครใครมึงว่า
มุดเลย
มันบ่แม่นน่ะ
มุดมุด
บ่แม่นน่ะกินมันโหลดมันเกิดรุ่นแมงวันมันบ่แม่น
มุด
มันตายเหรอ
อืมมันบ่แม่นหน่อยน้อยๆน่ะแม่นเกิดอิหยังวะดำดำ
มุดตัวนะ
หมดแต่น้อยอืม
มุดดำ บัว
อืมมันเป็นดุงน้ำอะ
เออเอาให้มันสุกสูบเลย
นี่ครับคือเนื้อสะดุ้งสะดุ้ง
โอ้ย
สะดุ้งเนี่ยไอ้ปฏิครับ ต้มน้ำมันนอนเอาเนื้อลงแล้วก็ตักออกครับ
ได้มาอันนี้เนี่ย
เออ มันก็ตื่น อืมคันว่าเนื้อสะดุ้งเลย
อันว่าเรื่องสนุกไว้ไปหมดกระตือแล้ว
นี่ เอาออกเลยไปเป็นสีชมพูของต้อง
เอาเหรออืมนะ
เฮ้ย
โอ้ยกินน้ำพุอีกตัวละเนาะ
แบบดี อืม โอ้ยร้านเขาก็เฮ็ดขายจังซี่ล่ะ
อืม
มันสิมีต้นหอมข้าวซอย
บ่
เออเออ
ต้นหอมก็ก็ซอยใส่โรยหน้าบ่
เออ
อืม
เออครับครับบดตูน
เดี๋ยวอ่ะ
โอ้ยอืมผัก
ตรงมาพี่อืมอืมไปไปอยู่ผมนี่ดอก อ่าแซ่บบ่ป่ะ
โอ้ยสีชมพูของตองเลยว่ะ
วินป่ะ
อ่ะ
อืม
บดตูน
สีทองตอง